ให้พิจารณาว่าข้อความใดถูกข้อความใดผิดนะครับเขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABC ถ้าเราให้ด้าน AC เป็นฐานถ้าให้ด้าน AC เป็นฐาน จะมีมุม ABC เป็นมุมยอดถูกไหม ถูก ก็นี่สามเหลี่ยมมันชื่อ ABC แล้วเอา A กับเอา C เป็นฐานไปแล้ว งั้นไอตัวที่ยังไม่ได้มาคือตัว B ถูกปะ B ก็ต้องเป็นมุมยอดแหละ อันนี้ก็เป็นการเขียนแบบชื่อย่อใช่ไหมงั้นถ้าเขียนเป็นชื่อเต็มตัว B ก็อยู่ตรงกลาง ก็ ABC หรือ CBA โอเค มันก็มุมเดียวกันเนาะ ABC กับ CBA ตัว B อยู่ตรงกลางเหมือนกัน ดังนั้นข้อที่หนึ่งนี้ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค โน้ตเลยลูก AC เป็นฐาน เพราะฉะนั้น B ก็ต้องเป็นมุมยอด งั้นอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ อ่ะข้อสองครับเขาบอกว่า PQR ถ้ามี PQ เป็นฐาน ถ้ามี PQ เป็นฐานP กับ Q เป็นฐานนะ งั้นมุมยอดจริง ๆ มันก็ต้องเป็น โอ้ขอโทษครูยงผิดครูยงผิด PQ เป็นฐาน PQ เป็นฐานโทษทีโทษที PQ เป็นอะไรเนี่ย PQ เป็นฐาน นี่ PQ เป็นฐาน เพราะฉะนั้น มุมยอดก็ต้องเป็น R ตรงกลางต้องเป็น R แต่อันนี้มันเป็น P จริง ๆ มันต้องเป็น R อันนี้ต้องเป็น R
ต้องเป็น
อันนี้ผิดนะครับ อ่ะต่อไปครับ ข้อสามครับเขาบอกว่าส่วนสูงของสามเหลี่ยมนะครับ คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมของมุมยอด ไปยังฐานของสามเหลี่ยมครูก็เลยวาดรูปประกอบให้ดูเลยอ่ะสมมุติเราเอาด้านนี้เป็นฐานเราด้านนี้เป็นฐานเขากำลังพูดว่าส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรงอ่ะนะส่วนของเส้นตรงนะ ลากจากจุดยอดลากจากจุดยอดนี่จุดยอด มายังฐานของสามเหลี่ยมเอ้างั้นมาตรงไหนก็ได้อะดิเนี่ยมาตรงนี้ก็ได้ดิเนี่ย นี่คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมายังฐานของสามเหลี่ยมมายังฐานของสามเหลี่ยมแล้วนะ แล้วเส้นนี้เป็นเส้นสูงได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แปลว่าคำกล่าวนี้ผิดละ เอองงงไหมครับ ว่าคำกล่าวนี้ผิดเพราะอะไร เออ อะโอเค เช่นอันนี้ อันเนี้ยนะครับ อันเนี้ยเป็นเส้นสูงไม่ได้นะครับ เหตุผลเพราะตรงนี้ไม่เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นเป็นเส้นสูงไม่ได้ เราก็ทำตามคำกำหนดของเขาทุกอย่างเลยนะเนี่ย นะ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดนะครับ มายังฐานของสามเหลี่ยม อันนี้ผิดไปนะครับ ข้อสี่พูดเกือบเหมือนกันเลย แต่มาดูคำพูดที่ใช้ต่างกันเล็ก ๆ น้อยๆเองนะ ส่วนสูงของสามเหลี่ยม ส่วนสูงของสามเหลี่ยม คือส่วนของเส้นตรง ที่ลากจากจุดยอด ที่ลากจากจุดยอด มาตั้งฉากกับแนวของฐาน ตั้งฉาก กับแนวของฐาน ไม่ได้บอกว่าลากมายังฐานเฉยๆ แต่ตั้งฉากกับแนวของฐานเนี่ยครับ ก็เลยวาดให้ดูเลยครับ เนี่ย ลากแนวของฐาน ลากแนวของฐานให้เห็น นะ ฐานเนี่ยก็คือ ส่วนของเส้นตรง LM นี่ฐาน ฐานคือแค่นี้ แต่ถ้าคำว่าแนวของฐานนี่คือเส้นสีเหลืองนี่ เส้นตรง LM เป็นแนวของฐาน สูงต้องลากจากจุดยอด K ให้มาตั้งฉาก กับแนวของฐาน นั่นก็คือเส้น KP KP เป็นเส้นสูงครับ นะครับงั้นข้อ4เนี้ยบรรยายถูกต้องแล้ว อธิบายมาถูกต้องแล้ว